ก็มาพบกับช่างสุภณและทีมงานอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาถึงคอนโดหน้างานที่ที่2นะครับ เป็นงานช่วงบ่ายโมงนะครับ ก็เป็นงานล้างแอร์แบบแขวนคอยนะครับ เป็นแอร์ไดกินอินเวอร์เตอร์นะครับ น้ำยา R32 ก็ทีมงานช่างสองช่างเบียร์ก็เดินไปรอลูกค้าที่ใต้ตึกแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายหน้างานคอนโด ร่มรื่นเลยทีเดียว เห็นแล้วน่านอนทีเดียวนะครับ รถช่างสุภณก็จอดอยู่โน่นนะครับ เสื้อแดงๆนะครับ